ทำสองข้อนี้เพื่อที่จะให้เขากลับมา in love กับคุณอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะ นิลยา The Law of Attraction นะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะทำแค่2ข้อเพื่อที่จะให้เขานะคะกลับมารู้สึก in love กับคุณ 1 ก็คือให้คุณรู้สึกฟินกับความรู้สึกที่ คุณต้องการให้เขารู้สึกกับคุณ และ2ให้คุณหลับไปพร้อมกับความรู้สึกนั้น เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เราจะสามารถทำได้หรือเปล่านะคะ ซึ่งมันก็ไม่ยากเลยนะคะ เพียงแต่ว่า เราอาจจะต้อง ทำไปนะคะ ด้วยความรู้สึกที่เราเชื่อมั่นนะคะ แล้วเราก็มีความเชื่อแล้วก็ศรัทธาในเรื่องของกฎแรงดึงดูดนั่นเอง เพราะว่า you are what you believe คุณจะเป็นในสิ่งที่คุณเชื่อนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าจะทำยังไงบ้างในเรื่องของความรู้สึก นะคะ เพราะว่าเราจะต้องแยก2อย่างนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของ โลก 3D นะคะ หรือ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะคะ ที่เราคิดว่ามันเป็นสถานการณ์ที่เราเจอกับปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีอะไรได้บ้างอาจจะมีในเรื่องของ เขาคนนั้นณตอนนี้ดูเขาจะ ไม่สนใจคุณนะคะ ดูเขาแบบนิ่งเงียบหายไม่พูดไม่จานะคะ หรือว่าบางทีก็ ไม่ให้ความชัดเจนกับคุณนั่นเองนะคะ เขาไม่ให้ความชัดเจน เขา แม้แต่ว่า หนีหน้าหายไปนะคะ หรือว่าเดินออกไปจากความสัมพันธ์ บางคนก็เก็บข้าวเก็บของออกไปจากบ้านนะคะ บางคนแม้แต่เรื่องของการมี บุคคลที่3นะคะ หรือว่ามีคนอื่นเข้ามาวุ่นวายกับเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่แบบดูจะมีอุปสรรค แล้วก็เป็นไปได้ยากเหลือเกิน ซึ่งมันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยนะคะ เหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้มากๆเลย ทีนี้เราลองมาดูนะคะว่า คุณจะต้องไม่โฟกัสนะคะ คุณจะไม่ต้องไม่โฟกัสกับ ปัญหา ที่เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นขณะนี้กับคุณ เพราะถ้าคุณโฟกัสนะคะ วันวันหนึ่งคุณก็จะแบบนั่งโฟกัสหรือว่านั่งรู้สึกไม่ดีนะคะ นั่งรู้สึกนอย รู้สึกวิตกกังวลนะคะ รู้สึกเครียด รู้สึกเป็นทุกข์ว่าทำไมเขาไม่รักเราเหมือนเดิม ทำไมเขาปฏิบัติกับเราไม่ดีเหมือนเดิมนะคะ ดูเขาเฉยชา บึ้งตึงมึนชาใส่เรานะคะ ถามอะไรไปก็ไม่ตอบ แล้วก็บางทีก็ ไม่อยากจะส่งข้อความหาเรานะคะไม่อยากจะโทรถึงเราอะไรพวกนี้นะคะ ให้เราหยุดโฟกัสกับสิ่งเหล่านี้นะคะแล้วก็เปลี่ยนจากการโฟกัสในปัญหาตรงนั้นให้เป็น ความรู้สึก นะคะความรู้สึกที่คุณต้องการที่จะให้เขาปฏิบัติต่อคุณนั่นเองนะคะนั่นก็คือ คุณจะต้อง บอกกับตัวเองนะคะข้อที่หนึ่งเลยนะคะข้อที่หนึ่งขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ บอกกับตัวเองนะคะให้รู้สึกนะคือหนึ่งคือต้อง feel ต้องรู้สึก หนึ่ง <coughs> ฉันรู้สึกดีนะคะมันเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่รู้สึกดีรู้สึกถึงความสุขเวลาที่เขานะคะ ปฏิบัติ สิ่งที่ดีให้กับเรา ฉันรู้สึกดีนะคะบอกกับตัวเองฉันรู้สึกดีมากๆเลยที่เขาดูแล take care ฉัน ฉันรู้สึกดีที่เขาคอยถามไถ่แล้วก็ห่วงใยฉัน คุณต้องการอะไรอีกบ้างฉันรู้สึกดีที่เขามักจะส่งข้อความหาฉัน บ่อยๆฉันรู้สึกดีที่เขาโทร มาถามไถ่ สารทุกข์สุขดิบของฉันโทรมาถามว่าฉันต้องการอะไรบ้างไหมอะไรแบบนี้นะคะบอกถึงความห่วงใยฉันรู้สึกดีที่ตอนนี้ เขาคิดถึงฉันมากๆเลยฉันรู้สึกดีที่ตอนนี้เขา มีฉันคนเดียว ฉันรู้สึกดีที่เขาแบบ ให้ความสนใจกับฉันเพียงคนเดียวเท่านั้น เนี่ยนะคะคือความรู้สึกที่เรารู้สึกแล้วก็ให้เรานะคะจดบันทึกความรู้สึกนี้ลงไปนะคะในกระดาษนะคะ หรือว่าในสมุดที่เรามีของเราไว้สักเล่มหนึ่งนะคะไว้จดบันทึกเราจะเขียนลงไปว่า ฉันรู้สึกดีจังเลยที่เขา ห่วงใยดูแลฉันคอยถามไถ่ฉันถึงสิ่งที่ฉันต้องการนะคะตรงนี้แหละที่เราจะต้อง จดบันทึกลงไปนะข้อที่2ทำยังไงนะคะข้อที่2เราจะต้อง หลับไปพร้อมกับความรู้สึกที่ดีนะคะหลับไปพร้อมกับความรู้สึกนั้นแหละนะคะว่า เวลาที่เราหลับตานอนนะคะเราก็จะรู้สึกว่า ฉันรู้สึกดีจังเลยที่เขา ให้ความ สนใจ ดูแลใส่ใจครอบครัว นะคะดูแลใส่ใจฉันแล้วก็ลูกๆเป็นอย่างมากอะไรแบบนี้นะคะ จะต้องแบบมีความรู้สึกดีไว้ก่อนแล้วก็หลับไปพร้อมกับความรู้สึกนี้ ทีนี้ในการที่นอนหลับไปพร้อมกับความรู้สึกนี้คุณอาจจะใช้ใน หลักของการทำ meditation ก็ได้นะคะ นั่นก็คือการทำสมาธิก่อนนอนนะคะ หรือแม้แต่นอนสมาธิก็ได้นะคะ ก็คือนอนหลับ เพราะว่าการทำสมาธิไม่ใช่จำเป็นจะต้องแบบจะต้องนั่งอย่างเดียวนะคะ การนอนแล้วเราทำจิตใจให้แบบเหมือนปล่อยวาง แล้วก็มีความสุข นั่นก็คือการทำสมาธิเช่นกันนะคะ การตามลมหายใจนะคะ เข้าออกนะ แล้วก็รู้สึกถึงสิ่งที่ดี เพราะคีย์ของกฎแรงดึงดูดก็คือ <coughs> การที่คุณรู้สึกดี รู้สึกมีความสุขนะคะ การที่เราจะควบคุมนะคะ อารมณ์ของตัวเองให้อยู่ใน vibration แห่งความสุขนั่นเองนะคะ นี่ก็คือ2ข้อนะ แล้วก็สิ่งที่จะต้องห้ามทำนะคะ คืออะไรนะคะ ห้ามมีความรู้สึกกระวนกระวายใจ ห้ามมีความรู้สึกเครียดวิตกกังวล ห้ามมีความรู้สึกว่า ฉันต้องการที่จะให้เขาเนี่ย <coughs> กลับมาไล่ตามฉันอะไรแบบนั้นนะคะ ตรงเนี้ยให้เรานะคะเลิกแล้วก็งดไปนั่นเองนะคะ ความรู้สึกตรงนี้นะคะ ให้เราบอกกับตัวเองนะคะ เอาละ เราก็ลองนำหลักการตรงนี้นะคะ ไปใช้นะว่าได้ผลเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แน่นอนทำ1วันอาจจะไม่ได้ผล ทำ2วัน 3วันนะคะ สักอาทิตย์หนึ่งหรือว่า1เดือนนะคะ จริงๆแล้วก็คือทำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วลองดูผลนะคะ ประมาณ1เดือนเนี่ยนะคะ มักจะได้ผลที่แบบเป็นที่ชัดเจนเลย ดูปฏิกิริยาของเขานะคะว่าเขาปฏิบัติต่อคุณอย่างไร แล้วก็อย่าลืมในการแชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์มานะคะว่าคุณใช้หลักการอย่างไรบ้างนะคะ ให้ได้ผลเพื่อที่จะแชร์ให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนนะคะ <coughs> เขาได้แบบเหมือนมีความสุข แล้วก็แก้ไขนะคะ ในเรื่องของปัญหาความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่จะทำให้เขาครอบครัวของเขามีความสุขยิ่งขึ้นนั่นเอง ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel นิลยา The Law of Attraction นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะอัปเดตคลิปใหม่ๆด้วยนั่นเอง แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ